MORGAN ครับจังหวะนี้มา เริ่มเต็มยังวะเนี่ย เริ่มแล้วมั้งเนี่ย เริ่มละมา ทำงานชิวๆกันครับ คุณถูกบังคับ ลงแท็กซี่นึงอะ อะไรอ่ะยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้โห ใครเกรียนเนี่ยโอ้โหมีมาแล้วเกรียนเกิน เฮ้ย ผมยังไม่ได้ขึ้นรถโดยสารเลยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมเงินผมติดลบอ่ะ โอ้โห เกินอ่ะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยโหเงินติดลบเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมเงินผมติดลบขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยเกินนะจริงๆอ่ะผมยังไม่ได้เช่ารถเลย ทำงานดีกว่าเชื่อเหอะ เงินติดลบอย่างนี้ไม่ไหวนะเนี่ย เงินติดลบว่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ คนก็นิ่งไปหมด เซิร์ฟติดลบว่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ คนก็นิ่งไปหมด เซิร์ฟติดลบว่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ คนก็นิ่งไปหมด เซิร์ฟติดลบว่ะ แล้วทำไมผมไปไม่ได้วะ งง ทำไมเงินผมติดลบอะครับผมงงอะตรงเนี้ย แล้วทำไมผมไปไม่ได้วะ เนี่ยเงินผมติดลบผมเกิดมาแล้วเงินติดลบอะทำไง ช่วยบอกหน่อยดิ เนี่ยเสกแล้วก็ไม่ได้เลย เนี่ย แป๊บผมถามใน stream ก่อน ลบครับ เฮ้ยผมงงอ่ะ เน็ตผมไม่ดีหรืออะไรวะ ผมงงอ่ะดูดิ แล้วเงินผมติดลบเรื่อยๆเลยมันเป็นเพราะอะไรโปรเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ผมงงอ่ะ